สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่ะ
สวัสดีครับแม่ค่ำครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่ค่ำค่ะเป็นคลิปที่สามโค้งสุดท้ายค่ะ
ครับ ครับ
ของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ครับ
มื้อนี้มากับสายฝนค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
มาแต่เช้าเนาะค่ะ
ครับ
มาตามความฝันของคุณแม่ค่ะ ฝนกระตกพายุเข้าค่ะ เป็นจังไดคุณแม่ฝันได้จักมือแล้ว
โอ้ยฝันแต่ตอนเช้ามากกับวันพระนะขึ้น
อืมครับ
อ๋อฝันแต่วันพระเนาะ
ค่ะ
ฝันวันโกนเนาะ
ค่ะ
ฝันวันโกน
ฝันจังไดนอ
ฝันว่าพ่อบ้านนี่ล่ะเพิ่นว่าป้าเฒ่าสิพาไปเบิ่งบ้านเขาเจ้าเพิ่นว่าบ้านเมืองเขาเจ้ามันเป็นจังไดเพิ่นว่า
ค่ะ
ไปฮอดแล้วพอดีเพิ่นไปฮอดผัวเพิ่นเฮ็ดเงินตก
อืม
บ้านเขาเจ้านั่น
ค่ะ
พ่อใหญ่นี่ก็เลยเก็บเอาเงินเขาตัวก็เลยว่าเอามานับเบิ่งนับเบิ่งนับเบิ่งแล้วก็คืนเขาทีละเท่า
ค่ะ
บ้านนี้เขาว่าบ่ต้องคืนดอกบ้านบ้านเมืองข่อยเป็นจังซี่เพิ่นว่า
อืม
บ้านเมืองข่อยบ่ได้คืนใดเป็นจังซี่ผู้ใดเก็บได้ก็คือผู้นั้นเอาเพิ่นว่า
ค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดบาท
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดบาท
ค่ะ
เป็นเงินที่
ของบ้านเขาเจ้า
สามีของคุณแม่เก็บได้
เก็บได้ ค่ะ
เนาะค่ะว่าง่ายๆซะกับเงินผีเนาะ
เงินเงินเขาเจ้ายังว่า
ค่ะ
ถือว่าเงินเขาเจ้าซะเนี่ยมันบ่เป็นบ้านเฮาเนาะมีแต่คนมีแต่คนตายไปเฮือนคนตายมาบ้านคนตาย
อืมมีแต่บ้านคนตาย
บ้านคนตายไปกับไปเห็น ไปเห็นเฮือนผู้นั้นผู้นี้อันผู้ตายใหม่ก็มี
โอ
ผู้ตายใหม่ก็มีญาติเจ้าของนี่ล่ะ
้ ค่ะ
บ้านอีนั่นน่ะมันไปก่อนหมู่มันไปแต่ก่อนหมู่เอื้อยเพิ่นนั่นว่าอุ้ยเฮือนมันห่างห่างได้ป่ามาเบิ่งแน่หลังคากับหัวฝนตกหัวตกกับเขาไปเบิ่งเขาไปเบิ่งไปจับเบิ่งสาดเขาเจ้าก็สาดมันกับผู้ที่มันโดนเนาะคนตายเนาะ
โอ้ยเนาะ
บ้านนี่ก็เลยว่า ก็เลยมาเพิ่นเอื้อยเพิ่นว่าอุ้ยป้าเจ้ามีสาดก็ให้คอยซื้อในเป็นหยังซื้อเฮาก็ขายพื้นละสองร้อยห้าสิบแล้วก็เลยว่า
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบก็เป็นเงินห้าร้อยเพิ่นก็เลยว่าเฮ้ยยังสิเป็นเงินห้าร้อยเป็นเงินห้าร้อยเศร้าตัวเพิ่นว่า
อืม
ห้าร้อยเศร้าจังไดก็เลยว่าสองพื้นห้าร้อย
ค่ะ
พื้นละสองร้อยห้าสิบ
อืม
กสิแม่ก็สิให้ตัวเลขนั่นก็คือห้าสองศูนย์ห้าศูนย์สองนี่แหละ
ห้าศูนย์สอง
ค่ะ
อืม บาดนี้ตัวที่พ่อเก็บเงินได้ล่ะคุณแม่
ห้าห้าหนึ่งแล้ว
ห้าห้าหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ฝันซ้ำนี่บ่คุณแม่
ค่ะพอดีอันเพิ่นตีกลองเดือก็เลยหูเมื่อนะ
อ
อืมื
ม
ช่วงวันพระพอดีตอนเช้ามากกับหนึ่งเขาก็ไปใส่บาตรกะกรวดน้ำให้เขาเจอดอกม่วนนี่
ครับ ครับ
ค่ะ เวลาคนที่เสียชีวิตแล้วนี่ เขาสิเอาสาดห่อบ่คุณแม่
บ่สาดหอกับเพื่อนก็ใส่ต้นดอกเพื่อนก็ใส่สาดหอนั่นแหละสาดเพิ่นก็ผู้ผู้ก็สาดหอที่อีนั่นน่ะสาดหอ้
อืม โอ แต่ว่าก็เสียชีวิตแล้วอืม
ฮูว่าสาดหอ ได้ไปส่งมันอยู่ตอนนั่นน่ะนะ
อ๋อ แต่ในความเป็นจริงก็คือคุณแม่ได้
ได้ไปส่ง
ไปส่งสการพร้อม
แม่นญาติเจ้าของเนาะ
โอ้ อายุเพิ่นจักปีจำได้บ่
บ่ฮู้แหล้วตัวนั้นบ่จำบ่ได้
จำบ่ได้ อืม
จำบ่ได้
แต่ว่าที่คุณแม่ไปนี่ มีแต่คล้ายๆว่าไปเมืองผีแม่นบ่คุณแม่
ไปเมืองผีเพราะว่าญาติมันนั่นบ่ฮู้ก็เลยเว้ากันกับเมียผู้ใหญ่บ้านเมียผู้ใหญ่บ้านว่าหมอนั่นก็เสียคือกันว่าซั่น
โอ
เฮือนหลังนั้น้ หลังใหม่อยู่ก็เลยว่านะเว้าให้เขาฟัง
อืม เรือนเป็นหลังเป็นหลังเลย
เฮือน เป็นหลังเป็นหลังคือว่าคือต้นดอกเพิงนี่
อ
ครับ เรือนหลังใหืม่อยู่
ม
หลัง
กำลังสิไปใหม่ๆเนาะ
ม่วนอีนั่นนั่นหลังเก่าแห้งโอ้ยผุเบิดงอขนาด
อืม
หลังคากับผุก็เลยว่าโอ้เป็นตะละ
ครับ
อืม
ตนศาสตร์เด้ก็เลยว่านะ
เป็นจั่งใดคุณแม่คือว่าคือต้นดอกเผิ้งหลังคามันเป็นคือดอกเผิ้งบ่คุณแม่
คือดอกเพิงหลังเงื่อนมีแต่หลังงามๆหลังน้อยๆแต่ว่าอีนี่มันเฮือนผุกว่าหมู่นะ
อ๋อ
มันเป็นเฮือนหลังน้อยๆหลังน้อยอยู่กับเฮือนไผเฮือนมันนี่แหละอยู่เฮือนไผเฮือนมัน
ค่ะ แต่ว่า จำได้แม่นบ่ว่า
จำได้ก็เขาไปซองในเฮือนมันก็อู้ไปจับเบิ่งสาดสาดมันก็ผุๆว่ะ
อืม แต่ว่าหั้นตอนไปที่แรกกับ คุณพ่อนี่ก็คือสามีของคุณแม่นี่
ค่ะ
ตอนไปนำกันที่แรกนี่ คุณพ่อเป็นผู้พาไป
ไปเห็น เป็นผู้พาไปไปเบิ่งบ้านเมืองเข้าเจ้าพี่น้องเจ้านั่น้ล่ะเพิ่นว่าสิพาไปไปเบิ่งบ้านเมืองเข้าเจ้ามันเป็นจังไดเพิ่นว่าก็เลยไปเบิ่ง
โอ อืม ไปฮอดมีแต่เรือนหลังงามงาม
มีแต่เฮือนละหลังงามๆหลังน้อยๆเฮือนอีนั่นหลังห่างกว่าหมู่นะมันไปก่อนหมู่เพิ่นว่าเอื้อยเพิ่นนั่นว่ามันไปมาก่อนหมู่อยู่มันหักมันทุกข์มันยากเพิ่นว่ามันบ่มีหยังเพิ่นว่าแล้วตนมันแน่เอื้อยเพิ่นว่าก็เลยเขาไปเบิ่งเขาไปเบิ่งในเฮือนเขาเจ้าช่องเบิ่งเขาในเฮือนเขา
ค่ะ อืม โอ้
ไปจับเบิ่งสาดกับผู้เบิดหลังคากับพ้นหย่อยกับเปียกเบิดนะ
โอ้
ไปตาละตนบัดนี้พ่อสิออกมาแล้วเอื้อยเพิ่นนั่นว่ามาป้าให้ซื้อสาดแน่เพิ่นว่าให้ซื้อสาดแน่เพิ่นว่า
อืม ผู้ใดเป็นคนถามว่าให้ซื้อสาด
เอื้อยมันเอื้อยมันนี่แหละเอื้อยมันก็ตายเสียคือกัน
โอ้ มีแต่ผู้เสียเบิดแล้ว
มีแต่ผู้เสียหมอไปใหม่นี่ก็เลื่อนหลังใหม่ๆนี่กำลังเสียวางเดือนที่แล้ว
อ๋อ
คล้ายๆว่าไป
เลื่อนหลังใหม่ตัวนี้
ก็คล้ายๆว่าผีนี่ถามซื้อสาดนำคุณ
ไปเที่ยว
แม่น
แม่อืม
ไปเที่ยวเมืองผีเนาะ
ไปเที่ยวเมืองผีตัวเพิ่นว่าพาไปเบิ่งบ้านเมืองเข้าเจ้าเพิ่นก็
อืม
ครับ
โอ
บ่ได้ว่าพาไปเมืองผีได
้ แต่ว่าก็กลับมาอยู่
กลับมาตัว
อืม
บัดนี้เพิ่นมาซื้อสาดเพิ่นก็แล่นมาซื้อสาดซื้อสาดไปให้มันเพิ่นว่าเลยต้นมันเพิ่นว่าเฮาก็ขายพื้นละสองร้อยห้าสิบแล้วเพิ่นก็จ่ายเงินมาจ่ายเงินมานั่นห้าร้อยเศร้า
อืม ห้าร้อยซาว
ก็ ก็เลยว่าเฮาคิดได้ห้าร้อยเท่านั้นได้บ่แม่นได้ป้าเพิ่นว่าห้าร้อยเศร้าตัว
โอ
ห้าร้อยซาว
เพิ่นว่าจังซี่
้
ผีคือกันนั่นล่ะเอื้อยมันเป็นผี
อืมแต่เขาให้มาห้าร้อยซาว
แม่น
อืม แต่คุณแม่นั่นว่า อั่น คิดราคาสาด อั่น แค่ห้าร้อย
ห้าร้อย
แต่ผีเติมให้อีกซาวบาท
ยืมให้อีกเศร้าบาทเพิ่นว่า
เป็นห้าร้อยซาว
บ้านคอยนั่นบ้านคอยคิดได้จังซี่
โอ้ บ้านข้อยคิดได้จั่งซี้
ฮะ เออบ้านเพิ่นตัว
ค่ะ อืม
จังว่าโอ้ย
บ้านนี้ ไปตอนที่แรก คุณพ่อนี่ เพิ่นเก็บเงินผีได้แม่นบ่
แม่น
บาดนี้ผีก็เลยว่าบ่ให้ส่งคืน
แม่นี่ละว่าให้ให้ส่งเขาส่งเพิ่นซาเฒ่าเอาเอานับส่งเขาบ่เพิ่นว่าบ้านเมืองนี่เขาบ่เอาตัวเพิ่นว่าผู้ใดเก็บได้คือของผู้นั้น
อืมผีนั่นว่าบ้านเมืองนี่บ่เอา
เออก็อีมันมาสื่อสารนำนั่นล่ะว่าบ่เอา
โอ้คนนั่นเป็นคนว่า
แม่น
อืม
เงินผัวเพิ่นนั่นล่ะเงินผัวเพิ่นเฮีย
โอ้
พอ
บาด
ห่วย
ก็เลยเก็บเอา
นี้พ่อพ่อเฮานี่ก็เลยเก็บได้
โอ
อายุ
เก็บได้ก็เลยบอกเพิ่นว่าเอาส่งเพิ่นที่ละเท่าหรือตนเพิ่นอุ้ย
้
ครับ
เงินอยู่นี่บ่อึดใดเป็นปึกเป็นปึกก็เงินเขาเป็นปึกอีหลี
ครับ
โอ
ครับ
้
เงินเขาเป็นปึกอีหลีเห็น
แสดงว่าผีตัวนี้นี่ให้โชคแล้ว
อ่าคิดว่าเพิ่นให้โชคนั่นล่ะ
เพราะว่าตั้งแต่แรกจนจบก็คือได้คุยแต่กับผีตัวนี้
ผีตัวเดียวนี่ล่ะ
อืม
อีนั่นก็บ่ได้ปากน้ำบักมันไปไหม้นั่นก็บ่ได้ปากน้ำเพราะว่ากำลังไปเห็นเงินใหม่ๆเขาหลังนั่นนะ
ค่ะ โอ้
เพิ่นไปวางเดือนที่แล้วนี่ล่ะ
หลายหลังบ่คุณแม่ในความฝัน
หลายหลายมีแต่ญาติเจ้าของ
เป็นหมู่บ้านเลยแม่นบ่
เออพ่อมันก็เห็น พ่อเพิ่นก็เห็น
โอ้ เห็นเห็นเบิดทุกคน
งานพ่อเพิ่นก็มี เห็นในตระกูลนั่นเบิดทุกคน
โอ้ แต่ว่าหั้นบ่ได้ถามไผ
บ่ได้ถามไผเว้าแต่กับอีนี่
โอ
อีเอื้อยมั้นนี่อีเอื้อยมันมาซื้อหอดศาสตร์เนี่ยว่ะ
โอ้ แสดงว่าเขามาให้โชคเนาะ
ค่ะ
บัดอายุพ่อจักปีเนาะอายุพ่อนี่เนาะ
ค่ะ
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดเนาะ
อายุ คุณพ่อเนาะค่ะ หรือว่าสามีของแม่ค่ำอายุหกสิบเจ็ดปี
ครับ
ค่ะ
เนาะค่ะ
เพิ่นเป็นคนเก็บเงินได้เนาะ
เก็บเงินได้
ค่ะ อืมก็
ให้ส่งกับเพิ่นบ่เอาน่ะนะเจ้าของเงินบ่เอาบ่อึด
ครับ
ค่ะ
ดอกเงินเพิ่นว่าเป็นปึกเป็นปึกอยู่เพิ่นเงิน
อืมติด ติดไว้นำเนาะคุณแม่เนาะติดอายุคุณพ่อไว้นำค่ะกัน
ค่ะ
ตัวเลขคุณแม่ก็ให้มาแล้วเนาะครับเนาะเป็นราคาศาสตร์กับอายุพอแล้วก็เงินที่เก็บได้เนาะ
ไว้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จากความฝัน
ค่ะ คุณแม่สิให้ห้าศูนย์สองหรือว่าให้ห้าสองศูนย์คุณแม่
ห้าสองห้าศูนย์สอง
ครับห้าสองศูนย์
สิให้ห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สองค่ะ
ห้าศูนย์สองกับห้าห้าหนึ่งเนาะ
ก็ตัดตี ค่ะ
ค่ะ
กับอายุคุณพ่อติดไว้จักหน่อยครับ
ก็ ก็ตีไปตีมานั่นล่ะ
ครับกลับหน้ากลับหลังเนาะ
ค่ะ กระตัดกลับหมุนเอาเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เป็นแนวทางในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
คุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้ว แต่ว่าถ้ามื้ออื่นเนาะค่ะ มื้อเลขออกหวยออกอีหลีนี่ ถ้าเกิดว่าคุณแม่เพิ่นฝัน ก็สิมาตามโค้งสุดท้าย อีหลีเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายคักๆนี่สิมาตามให้อีกค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าบ่ฝัน
เออก็มาตามอีกจักรอบ
แอด ค่ะ แอดก็สิบ่ได้ลงให้เนาะค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณแม่เพิ่นฝันแอดก็สิลงให้ค่ะให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันค่ะ
รอบสุดท้าย ค่ะ
มื้อนี้วันที่สิบห้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะสาวนิ้งกับบ่าวทองพูนมาตามความฝันของแม่ค่ำวันที่สิบห้าค่ะ แต่เช้าค่ะมากับสายฝนค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่เนาะค่ะ พายุเข้าค่ะ
อืม
คุณแม่
โชคโชคกะสิมากับสายฝนคือกันนั่นล่ะ
โศกมากับสายฝนเพิ่นว่าค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีหยังแล้วมีแค่นี้ล่ะ <laughs> โชคหมาน
ค่ะก็ให้มีโชคมีลาภเนาะคุณแม่เนาะค่ะงวดนี้ก็ขอให้เข้าขอให้ปังอีกขอให้เข้าสามตัวตรงๆค่ะค่ะขอบคุณแม่ค่ำค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ค่ำครับ
ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ค่ำค่ะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะแม่ค่ำนี่เพิ่นฝันคืนวันพระเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่าสามีของเพิ่นนี่ส่วนแม่ค่ำเนาะค่ะไปเที่ยวเมืองผีเพิ่นว่าปะว่าซั่นสิพาไปเบิงบ้านเมืองเขาเจ้าเป็นแนวใดว่าซั่นแม่ค่ำนี่ก็ได้ไปกับสามีเนาะค่ะไปสองคนว่าซั่น ไปฮอดเมืองผีล่ะเห็นหมู่บ้านเขาเจ้ามีแต่เฮือนหลังงามๆว่าซั่นสร้างบ้านตะเปาะแต่แปะเพิ่นว่าคือบ้านดอกเพิงเพิ่นว่าค่ะคือบ้านดอกเพิงเนาะค่ะเพิ่นว่า หลังงามก็มีหลังน้อยหลังใหญ่เพิ่นว่าค่ะ ไปฮอดล่ะสามีของแม่ค่ำจังไดจังไปเก็บเงินผีได้ว่าซั่น จำนวน ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาทเพิ่นว่าค่ะ แม่ค่ำก็เลยบอกสามีว่าเอาไปคืนเขาว่าซั่นอย่าเอาเถาะว่าซั่น สามีของแม่ค่ำก็เลยเอาเงินไปคืนเขาเนาะค่ะ แต่ว่าเขาบ่เอาคืนว่าซั่นเขาบอกว่า อยู่นี่นี่ ผู้ใดเก็บเงินได้ให้เอาไปโลดว่าซั่นบ่มีการว่าสิเอามาคืนเนาะค่ะให้พ่อเป็ดนี่เอาไปเลยเพิ่นว่าค่ะ แล้วแม่ค่ำนี่ก็ไปพ้อ เฮือนอีกหลังหนึ่งเพิ่นว่าเป็นเฮือนคือเฮือนดอกเพิงคือกันเพิ่นว่าแต่เฮือนหลังน้อยๆห่างๆแน่เพิ่นว่าบ่ค่อยงามเพิ่นว่า แม่ค่ำนี่ก็เลยย่างเข้าไปในเฮือนเขาเจ้าเนาะค่ะ ไปแล้วไปพ้อสาดผืนหนึ่งว่าซั่นแม่ค่ำเลยไปจับเบิ่งสาดกะสาดห่างๆผุๆเก่าๆเพิ่นว่า และเอื้อยของเจ้าของเฮือนหลังนั้นเนาะค่ะ ก็เลยมาถามซื้อสาดผืนใหม่กับแม่ค่ำเนาะค่ะ ว่าให้ซื้อสาดแน่ว่าสั่นขายจังไดว่าสั่นแม่ค่ำก็เลยบอกว่าขายในราคา สองร้อยห้าสิบบาทว่าสั่น เขาเจ้าก็เลยบอกว่าเอาสองผืนว่าสั่น แม่ค่ำก็เลยคิดเป็นเงินแล้วเป็นห้าร้อยเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าพอเขาจ่ายเงินมาเป็นจำนวนเงิน ห้าร้อยเศร้าเพิ่นว่าค่ะจ่ายให้แม่ค่ำนี่ห้าร้อยเศร้าแม่ค่ำก็เลยบอกว่าบ่แม่นเด้บ่แม่นห้าร้อยเศร้า ห้าร้อยตัวแม่ค่ำเลยว่า เอื้อยเจ้าของเฮือนหลังนั้นก็เลยบอกว่า เอาไปโลดคอยให้เจ้าห้าร้อยเศร้าเนาะค่ะเว้ากับแม่ค่ำแม่ค่ำก็ได้ได้เอามาเพิ่นว่าค่ะแล้วแม่ค่ำกับหูเมื่อเพราะว่า เขาเจ้าตีกองว่าซั่น ตีกองดึกเนาะค่ะตีกองกลางคืนเพราะว่าเป็นวันศีลวันพระ แม่ค่ำก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยเพิ่นว่าฝันเลขตัวนี่เพิ่นว่าค่ะแม่ค่ำก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือห้าห้าหนึ่งเนาะค่ะเป็นเลขเงินสามีเก็บได้ในเมืองผีเนาะค่ะแล้วก็อีกคุ้มหนึ่งก็คือห้าศูนย์สองเนาะค่ะเป็นเลขราคาศาสตร์ที่ผีจ่ายมาเนาะค่ะ ผีจ่ายมานี่ห้าร้อยยี่สิบบาทเนาะค่ะ แต่ว่าแม่ค่ำเพิ่นว่าเอาห้าศูนย์สองเพิ่นว่าค่ะบ่เอาห้าร้อยยี่สิบบ่เอาเพิ่นว่าเปลี่ยนใหม่เป็นห้าศูนย์สองเพิ่นว่า อายุของสามีแม่ค่ำก็คือหกสิบเจ็ดปีเนาะค่ะ เพราะว่าสามีแม่ค่ำนี่มีบทบาทในความฝันเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นส่วนแม่ค่ำไปเมืองผีค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ค่ำค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่ค่ำสุขหูสุขคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจคลิปที่สาวหนิงนำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ